สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
จากโจทย์ข้อ 3 นักเรียนห้อง 1 เป็นนักเรียนชายเศษ5/9ของนักเรียนทั้งห้อง มีนักเรียนหญิงเป็นนักกรีฑาอยู่ 0.5 ของนักเรียนหญิง ถ้านักเรียนหญิงในห้องนี้เป็นนักกรีฑา8 คน จะมีนักเรียนชายในห้องกี่คน โจทย์ต้องการทราบว่าในห้องนี้มีนักเรียนชายกี่คน ถ้าเราพิจารณาที่เงื่อนไข นะคะ มีนักเรียนหญิงที่เป็นนักกรีฑาอยู่ 0.5 ของนักเรียนหญิง หรือเราอาจจะกล่าวอีกในหนึ่งว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนหญิงเป็นนักกรีฑาซึ่งมีอยู่ 8 คน ดังนั้นจะได้ว่า มีนักเรียนหญิง 16 คน และจากเงื่อนไข ข้างต้น กล่าวว่าเป็นนักเรียนชาย 5/9 ของนักเรียนทั้งห้อง ดังนั้น จากเงื่อนไขนี้เราจะได้ว่ามีนักเรียนหญิง ทั้งห้อง 1 ลบ เศษ5/9 หรือเท่ากับเศษ4/9 ของ นักเรียนทั้งห้อง จากที่เราตี เงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขเราจะสามารถเขียนสองเงื่อนไขนี้ให้อยู่ในรูปของสมการ โดยเราจะกำหนดให้ นักเรียนทั้งห้องมี x คน หรือกำหนดให้ x แทน จำนวนนักเรียนทั้งห้อง ดังนั้น เราจะเขียนสมการได้ว่า เศษ4ส่วน9 x เท่ากับ 16 หรือ x เท่ากับ 16 คูณ9ส่วน4หรือเท่ากับ 36 คนนั่นเองนะคะ เนื่องจาก x แทนจำนวนทั้งห้อง เราจะได้ว่าจำนวน นักเรียนชาย ในห้องนี้ก็จะหาได้จาก นักเรียนทั้งหมดก็คือ 36 ลบออกด้วยจำนวนนักเรียนหญิงทั้งหมดก็คือ 16 คน ก็จะได้ว่าเรามีจำนวนนักเรียนชายนะคะจำนวนนักเรียนชาย 20 คน ดังนั้นโจทย์ข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 2 20